ทักทายพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับพ้อกันอีกคือเก่ากับรายการบ้านๆเบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมือง รายการที่หยิบยกเอาเรื่องเล่าของชุมชนพื้นที่ต่างๆ มาเว้า มาเล่าถ่ายทอดสู่พี่สู่น้อง ให้ได้ฮู้ได้เห็น พร้อมๆกับบริบทชุมชน คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งชุมชนเก่าแก่ทั้งอำเภอชานุมานพี่แหละครับ แต่ก่อนกี่แถบทินดินดอนแถวนี้ ก็อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีครับ แต่พอ อำเภออำนาจเจริญได้ถูกยกขึ้นเป็นจังหวัด พื้นที่ของอำเภอชานุมานก็ถูกโอนย้าย ให้มาอยู่กับจังหวัดใหม่ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับความสะดวกสบาย ในการไปมาการติดต่อ ราชการกับ ทางอำเภอทางจังหวัด บ้านโคกสารหรือว่าตำบลโคกสาร อำเภอชานุมาน ถือว่าเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ประจำอำเภอครับ แล้วก็เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่กำลังมีการพัฒนาขึ้นเป็นชุมชนตลาดไกลๆแต่นั่นก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของบริบทชุมชนในยุคนี้สมัยนี้ครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ลืมบ่ได้ก็คือความเป็นไปเป็นมาของบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นครับ เท่าที่ได้ติดตามสอกค้นหาข้อมูลของพี่น้อง ชาวตำบลโคกสารนี่ เพิ่นมีความเกี่ยวเนื่อง ทางประวัติศาสตร์กับอำเภอคำเขื่อนแก้วพุ่นละครับ เพราะว่าได้มีผู้สืบค้นและก็ตั้งข้อสังเกตไว้ว่า หากพิจารณาตามแผนที่ปีพ.ศ. 2440 และก็จากบันทึกการเดินทางในลาวของทีมนักสำรวจชาวฝรั่งเศส สิเห็นได้ว่าเมืองคำเขื่อนแก้วเดิมนั่นตั้งอยู่ใกล้กับริมแม่น้ำโขง ซึ่งน่าสิเป็นบ้านโคกสารหม่องนี้ ปัจจุบันก็มีบ้านโคกสารทา บ้านโคกสารเทิง ซึ่งตามประวัติเมืองคำเขื่อนแก้วได้รับโปรดเกล้าตั้งแต่เมื่อปีพ.ศ. 2388 ขึ้นอยู่กับเมืองเขมราฐ มีเขตแดนตั้งแต่บ้านปากห้วยทมถึงห้วยบางอี และก็ในปีพ.ศ. 2452 เมืองคำเขื่อนแก้วก็ถูกยุบไปร่วมกันกับอำเภออุทัยเขมราฐ จากนั้นมีการย้ายอำเภอชานุมานมณฑลจากฟากฝั่งทางลาวนะครับ ข้ามแม่น้ำโขงมาตั้งอยู่ที่บ้านทายักขุ แล้วก็ได้ถูกยุบลงให้เป็นกิ่งอำเภอ ซึ่งมีพื้นที่ครอบคลุม 3 ตำบลนำกันครับ คือตำบลชานุมาน ตำบลโคกสาร แล้วก็ตำบลโคกกงในตอนนั้นครับ โดยให้ขึ้นสังกัดกับอำเภอเขมราฐ ในปีพุทธศักราช 2482 ก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อตำบลโคกสารเป็นตำบลคำเขื่อนแก้ว ปีพ.ศ. 2486 ได้มีการยุบตำบลโคกกงมาร่วมกับตำบลคำเขื่อนแก้ว จากนั้นต่อมากะกลับมาตั้งตำบลโคกสารและกะตำบลโคกกงขึ้นใหม่อีกเทื่อหนึ่ง ปัจจุบันมีข้อมูลที่ระบุใหม่ว่าบ้านเมืองเก่าบ้านคำแก้ว เป็นที่ตั้งเมืองคำเขื่อนแก้วตั้งแต่เดิมครับ ซึ่งก็เป็นการขัดแย้งและก็บ่สอดคล้องกันกับเอกสารที่มีบันทึกไว้ จังใดก็ดีครับเพื่อความถูกต้องชัดเจนที่สุด ก็ ต้องสืบค้นนะครับสอบถามข้อมูลจาก คณะลูกๆหลานๆของท่านพระศรีนาถหรือว่าพระล่ามนรินทร์แหละครับจังสิได้ ข้อมูลที่แน่ชัดเกี่ยวกับ ความเป็นไปเป็นมานะครับของ เมืองเก่าคำเขื่อนแก้วหม่องนี้ที่ชัดเจน แต่โดยรวมแล้วนะครับกับพ่อสรุปได้ว่า บริเวณแถบทินแถวนี้ก็คือที่ตั้ง เมืองคำเขื่อนแก้วแต่เดิมก่อนที่สิมีการโยกย้ายไปตั้งอยู่ที่บ้านลุ่มพุกในปัจจุบัน อีกอย่างหนึ่งนะครับบ้านโคกสารนี่ก็ยัง ถือเป็นถิ่นกำเนิดเกิดพักของศิลปินหมอลำดังอมตะดาวค้างฟ้า ที่พี่น้องท่านผู้ชมคุ้นเคยและก็รู้จักกันดีครับนั่นก็คือ คุณพี่อังคณางคุณชัยครับบ้านเพิ่นก็อยู่นี่แหละครับอยู่บ้านโคกสารนี่แหละครับก็สิเห็นเฮือนเห็นบ้านเพิ่นอยู่ดอกครับแวบๆในต้นคลิปนั่นแหละครับคือบ้านของอังคณางคุณชัย มื้อนี้ได้นำความเป็นไปเป็นมาของชุมชนนะครับมาเว้ามาเล่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยพร้อมด้วย บริบทนะครับของบ้านเมืองให้เห็นถึงชุมชนนะครับในฐานะที่เพิ่นเป็นชุมชนเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอชานุมาน และก็ยังมีประวัตินะครับที่สืบเนื่องเกี่ยวเนื่องกับ อำเภอคำเขื่อนแก้ว นะครับมาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้องแล้วก็ สิได้อำลาพาจากละครับไว้พบไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ